สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Valorant นะครับผมไม่ใช่ Roblox นั่นเองนะครับสวัสดีครับเราอยู่กับเกม Untitled FPS Game Demo นะครับ คือผมไปเจอมาใน TikTok อีกแล้วนะครับเกมนี้คือใน TikTok เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่น Valorant เนี่ยหรือว่ายิง Valo แม่นๆนะครับคือต้องมาลองเกมนี้แบบนี้ใน Roblox เว้ยแล้วซึ่ง Valorant ผมก็อยู่แค่ยศ diamond นะครับผมก็เลยจะมาลองนะครับว่าถ้าเกิดมาเล่นเกมเนี่ยมันจะยิงได้เหมือนตอนที่ยิง Valorant หรือเปล่านะ Choice your class นะครับก็คืออ๋อมีคลาสให้เลือกด้วย ผมเลือกเป็นคลาสคนใส่หมวกก่อนแล้วกันนะไอ้คลาสนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกคลาสแนว stealth หรือเปล่า โอเค เราจะไม่ stealth นะครับ What the fuck <laughs> เดี๋ยว คือปืนมันคือ Vandal Prime เลยนี่หว่า เสียงตายนะก็คือเสียงของ GTA ส่วนปืนมันคือ Vandal Prime ใน Valo เลย อุ้ย คือทุกคนจะเป็นตัว noob หมดเลยเหรอที่เล่นในเนี้ย โอ้มันเป็นอมตะ โอเค เน้นที่หัว โอเค ที่หัวจะ damage แรงกว่าโซก็เป็นเกม FPS อะนะ คิดว่ายิงแบบ เฮ้ย โอ้โห มันเกิดรอบด้านกันจังเลยวะ คือผมว่าถ้าเกมนี้เขาทำเป็นแบบแบ่งฝั่งนี่คือ เอาอยู่นะ สนุกอยู่นะ ซูมยิงไม่ได้เลยอะ แล้วคือแถบหัวเม็ดเดียวไม่ตาย <laughs> โอ้ยมันเหมือนวาโลยังไงวะเนี่ย แป๊บนึง ต้องเข้าไปประชิด ฮึบ ฮึบ B hop B hop B hop เสียงปืนคือแบบ Vandal Prime เลย <laughs> คุณผู้ชมคนไหนที่ไม่เคยเล่นมาแล้วก็อาจจะงงนะว่า Prime มันคืออะไรวะพี่ โอเค ไปไอ้ตุ๊กตานั่นคืออะไรอะ ไม่ได้อะคือ feel มันคนละ feel กับวาโลเลย TikTok มันหลอกผมแล้ว โอ้โหโดน snipe เต็มหัวเลยกู มาแล้วโอ้โห ultimate
They are so dead.
ไม่ต้องบอกก็รู้ ว่ามึง ulti เหมือนตัว ที่หนึ่งตอนนี้คือมันยิงไป153 kill มันโปรแน่นอน ไอหมอนี่ รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมเจอมันนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย โอเค มีรีมีวะ โอ้ลูกโม่สองนัดตาย โอเค แล้วก็นี่ไงคาตานะ โอ้เมื่อกี้ที่มันฟันเรา โฉกชิงโฉกโฉกโฉกชิง <laughs> มาอีกรอบนึง sniper rifle อยู่ไหนอยู่ไหนกัน ไม่โดน ไม่โดน โอ้ ยิงไม่โดน คือผมว่าปืนพกมันยังดีดน้อยกว่าเลยนะ โอเค ปืนพกมันยังแบบ เนี่ยมันยังเขาเรียกว่าอะไร hitscan อ่ะ มันยังยิงแล้วก็สุนไปเลยอ่ะ มันไม่เหมือนปืนที่แบบเนี่ย Vandal อ่ะ คือนี่กระสุนจะไป โอ้โหไอ้หมด <laughs> กูโดน Matrix ยิงใส่ กระโดดยิงอย่างนี้เลยเหรออุ้ยอุ้ย โอ้โหแต่ละคนมันเดือดมันทิกจังวะ โอเคไอหมอนี่มันฆ่าแล้วแล้วมันก็ แล้วมันก็เต้นใส่กู แป๊บนึง wingman วิ่งวิ่ง wingman สวยโอเค Sheriff ว่ะลูกโม่จังหวะนี้ come on come on man โอเคเราต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเนี่ยครับ ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อม จุกเหรอมึงจุกเหรอ นี่ ตายปะไม่ตาย อุ้ยปืนกูยังเปลี่ยนแม็กไม่เสร็จเลย หนึ่ง ไม่ได้ ซูม สอง เฮ้ยปืนมันซูมช้าชิบหาย ไม่โดน โอ้กูโดนซูมยิง <laughs> snipe ยิงไม่ซูมก็ได้ดีกว่า โอเค เดี๋ยว snipe ยิงไม่ซูม สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่บอกว่าเกมนี้มันเหมือน valorant นี่ครับแป๊บหนึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะครับไม่เคยเล่นไม่เคยสัมผัส valorant นะครับเดี๋ยวผมจะสวิตช์เกมนะครับแล้วก็ไปเล่นให้คุณผู้ชมดูนะ ก่อนจบคลิปนะครับผมก็จะมาให้คุณผู้ชมดูอีกมุมมองหนึ่งนะสำหรับคนใน TikTok นะครับที่บอกว่าเล่นเกมนี้สิมันเหมือนวาโลเลยนะและนี่ก็คือ Valorant ครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมเดินยิงแบบเกมเมื่อกี้นะครับ กระสุนมันจะสเปซสปาแบบนี้เห็นไหมหรือว่าคุณผู้ชมกระโดดยิงนะครับมันก็จะสเปซสปาแบบนี้ อ่ะ โอเค
Fight!
I will find you. Healer kill.
เมมเลยเมมเลยจังหวะนี้ deathmatch ยังเมมอีกเหรอ ผมขอปรับตัวสำหรับช่วงความเร็วเมาส์แป๊บนึงนะคือเมาส์มันแบบช้ามาก เลือดเหลือ36เลือดเหลือ36จังหวะนี้โอ้โห แต่ deathmatch ในวาโลนะครับก็คือเหมือนกันเลยเกิดมั่วซั่วเหมือนเกมเมื่อกี้เลย
3 out of 5.
อุ้ยโอ้ โอ้กดค้างทำไมเนี่ยคือวาโลมันจะกดค้างไม่ได้เลยเว้ยคุณผู้ชมกดค้างคือเรียบร้อย
One kill remaining.
ไม่นะ one kill จบแล้ว และนี่นะครับก็คือ Valorant นั่นเองนะ แต่เกมเมื่อกี้คือ แม่งกระโดดยิงซูมยิงอะไรก็ไม่รู้ แล้วยังมีหน้ามาบอกเหมือนวาโลอีกแหละเนี่ย อันนี้คือ Vandal Prime เนี่ยเหมือนไหม คือใช่เลยอ่ะ มันไม่ได้เหมือนอย่างเดียว <laughs> แล้วเสียงยิงแม่งยังเหมือน อันนี้คือเสียงยิงในวาโลเนี่ยเป๊ะ โอเค โอเค เราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการไลค์การแชร์การ Subscribe สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม